ติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ น้ำมูลแห้งนะคะ ชาวบ้านก็ถือโอกาสล่าปลาซัคเกอร์ลดเอเลี่ยนสปีชีส์ทำเมนูเด็ดกันค่ะ ชาวบ้านนะคะที่พากันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ พากันออกไปหาจับปลาภายในลำน้ำมูลหลายพื้นที่ของอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่กำลังแห้งขอดเป็นช่วงๆในขณะนี้ นอกจากจะได้ปลาแม่น้ำธรรมชาติอย่างปลาตะเพียน ปลากด ปลาขาว ภายในลำน้ำมูลปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ยังพบว่ามีปลาซัคเกอร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะคะ สร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศในลำน้ำเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าเมื่อก่อนค่ะ ชาวบ้านในแถบนี้ไม่มีใครกล้าที่จะนำไปรับประทาน เนื่องจากเชื่อกันว่าปลาซัคเกอร์นั้นค่ะ จะกินของสกปรก เพราะว่ามีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าปลาเทศบาลนั่นเอง แต่ว่าในช่วงหลังชาวบ้านเหมืองตะโก ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาส่วนหนึ่งก็ลองเอามารับประทานนะคะ แล้วก็เกิดติดใจในรสชาติ แล้วก็เนื้อปลาที่เหนียวนุ่มกว่าปลาทั่วไป พากันนำมาประกอบอาหารรับประทานกันหลากหลายเมนูทีเดียว ถือโอกาสกำจัดปลาที่ทำลายระบบนิเวศภายในลำน้ำมูลไปในตัวด้วยเลยค่ะ โดยนายแก้วเงี่ยมสำโรงนะคะ วัย ห้าสิบหก ปีชาวบ้านเหมืองตะโกบอกว่าปลาซัคเกอร์หรือว่าปลาเทศบาลเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีค่ะว่าเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศภายในลำน้ำธรรมชาติอย่างมาก เพราะว่าเป็นปลาที่กินไข่ปลาอื่นเป็นอาหาร ทำให้จำนวนปลาในลำน้ำลดน้อยลงไป ก็เลยลองนำมาประกอบอาหารรับประทานกันดูค่ะ เพราะว่ารู้ข่าวว่าปลาชนิดนี้สามารถนำมาทานได้ และเมื่อตัวเองและเพื่อนๆได้ลองทานดูต่างก็พากันติดอกติดใจ เพราะว่าเนื้อปลาชนิดนี้นะคะ มีลักษณะเนื้อแน่นเหนียวนุ่ม กลิ่นคาวก็น้อย สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยนะคะ สามารถนำไปทำได้เหมือนเนื้อทั่วๆไป ถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์แล้วก็น่าจะคล้ายๆกับเนื้อไก่เนื้อจระเข้ แต่ว่าจะมีลักษณะซุยกว่าเล็กน้อย แต่ว่าที่นิยมอย่างมากเลยก็คือทำเมนูผัดเผ็ดค่ะ ที่รสชาติของเนื้อออกมาได้ดีเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างก็คือ แต่ละตัวค่ะ เขาจะให้เนื้อค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับขนาดตัวของเขานะคะ อีกทั้งยังมีกรอบที่ลักษณะแข็งและเอาเนื้อออกมาได้ยาก ทำให้ยังไม่ค่อยมีคนนิยมรับประทานมากนัก แต่ว่าถ้าหากตัวเองและเพื่อนได้มาเนี่ยก็จะนำมารับประทานทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้ก็จะทำลายความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำ อาจจะทำให้ปลาชนิดอื่นๆเนี่ยลดน้อยลงไปจนถึงขั้นสูญพันธุ์ก็ได้ค่ะ